بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد. ครับอัลฮัมดุลิลลาห์มาเถิดพี่น้องเรามาขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเนืมะที่พระองค์ ได้ทรงประทานให้แก่พวกเรา ทั้งที่เป็นเนืมะที่ซอฮิรและก็บาติน เนืมะที่เรามองเห็นและก็ยังมองไม่เห็นอีกมากมาย เนืมะที่เราสัมผัสได้ และที่เราไม่สามารถสัมผัสได้อีกก็มากมาย เนืมะตุลอิสลามและก็เนืมะตุลฮิดายะห์ เนืมะริสกีที่สมบูรณ์ อัลลอฮ์ให้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เหล่านี้ก็คือเนืมะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้แก่พวกเราทั้งสิ้น ที่ควรแก่การ ขอบคุณต่อพระองค์ ครับพี่น้องครับเราก็มาเรียนกันต่อใน หนังสือ อัลอุซูลุสซะลาซะห์ นั่นก็คือพื้นฐาน ของอัลอิสลามสามประการ ที่มุสลิมนั้นจำเป็นจะต้องเรียนรู้ ถือว่าเป็น ฟัรดูอัยนินนะเป็น วาญิบหรือว่าเป็นฟัรดู เหนือมุสลิมทุกคน นั่นก็คือรู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และรู้จัก ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และก็รู้จักศาสนาอิสลาม พร้อมกับหลักฐานด้วย ทำไมถึงพร้อมกับหลักฐานล่ะพี่น้องเพราะว่านี่คือศาสนาอิสลาม ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทาน คัมภีร์ลงมา ให้เรานั้นเชื่อตาม ตัวบทและก็หลักฐาน เชื่อตามคำสั่งของอัลลอฮ์ ที่ได้ลงประทานมาให้แก่พวกเรา อันนี้คือ ศาสนาอิสลาม ไม่ได้มีการ เดาเอาหรือว่าคิดเอาเอง ที่เหมือนกับกลุ่มพวกอะห์ลุลบิดอะห์ บางกลุ่มนั้นน่ะ ศาสนาของพวกเขาก็คือคิดเอาเดาเอง เหมือนกับหลักอะกีดะห์นั้นบางกลุ่มก็คือเอามาจากความคิด แล้วก็ผสมประสานกับพวกปรัชญาตะวันตก อันนี้คือ หลักอะกีดะห์ของพวกเขาคิดเอง กำหนดเอง ก็เลย กลับกลายเป็นกลุ่มๆแตกออกเป็นกลุ่มๆอันเนื่องมาจากตามความคิดของคน หรือบาง กลุ่มอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของอามานอิบาดะห์นั้นน่ะ พวกเขาบอกว่าเอา ที่การลิ้มรสชาติ แต่หากอามานอิบาดะห์รู้สึกว่ามีรสชาตินั้นก็เอา ก็เลยพวกเขาก็ เปลี่ยนจากอามานอิบาดะห์ไปเป็นการละเล่น นะ ก็เลยพวกเขา ซิกรุลลอฮ์นั่นนะพร้อมกับละเล่นไปด้วย มีเสียงดนตรีไปด้วย แล้วก็มีการเต้นรำไปด้วย แล้วก็บางกลุ่มนั้นกลุ่มซูฟีตะริกัตนั้น ก็มีการเต้นรำจนกระทั่งว่าหลุดโลกไปเลยพี่น้องไม่รู้ไม่มีสติไปเลย จนกระทั่งว่า เสื้อผ้าอะไรเนี่ยหมวกอะไรหลุดไปนะก็ไม่รู้ตัว นั่น ทำอามานอิบาดะห์ด้วยกับฮาวานัฟซู แล้วก็ทิ้งตัวบทและก็หลักฐาน แล้วก็บางกลุ่มก็รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับ นะกล่าวซิกรุอะไรก็ไม่รู้พี่น้อง นะกล่าวฮูฮาฮูฮา ไม่รู้ฟังเป็นคำพูดที่ไม่รู้ฟัง รำลึกถึงอัลลอฮ์ได้อย่างไร นั่นก็ เพราะสาเหตุก็คือนะรำลึกถึงอัลลอฮ์หรือทำอามานอิบาดะห์ด้วยกับฮาวา ด้วยกับ การตาม อารมณ์ไฟตามหรือว่าการตามนัฟซูการตามอารมณ์ของตนเอง และก็ไม่ตามตัวบท จึงหลงไปเป็นหลายกลุ่มอีกพี่น้องในหมู่พวกเขาเหล่านั้น หลายรูปแบบ หลายกลุ่มที่ออกไป แต่เราอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ก็คือตามตัวบทและก็หลักฐาน และตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือด้วยกับ หลักฐานจากอัลกุรอานและก็สุนนะห์ ที่ อัลลอฮ์ได้ประทานลงมา ผ่านวะฮยู ผ่านอัลกุรอานและก็ คำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นคือผู้ศรัทธานั้นก็จะมีความเชื่อต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีการศรัทธาต่อพระองค์ ส่วนสติปัญญานั้นน่ะก็อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ในการคิด ในสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง สติปัญญาของเรานั้นตาม คำสั่งของอัลลอฮ์อีกครั้งหนึ่งคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้คิด ในสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง อวลัมยันซุรูนะอิลัลอิบิลิกัยฟะคุลิกัต พวกท่านทั้งหลายไม่รำลึกไม่คิดไปหรือ ไม่พิจารณาดูดอกหรือถึง อูฐนั่นนะว่าอัลลอฮ์สร้างมันมาได้อย่างไร นั่นคืออูฐเป็นสัตว์ที่ มีความทนทาน แบกของหนักๆแล้วก็ไม่กินอะไรได้เป็นอยู่ได้เป็นสัปดาห์พี่น้องไม่กินน้ำ ก็อยู่ได้เป็นหลายวัน นั่นอูฐอัลลอฮ์สร้างมาเป็นสัตว์ที่แข็งแกร่ง ดูว่ามันอัลลอฮ์ มันถูกสร้างมาได้อย่างไร วะอิลัสซามาอิกัยฟะรุฟิอะตแล้วลองดูที่ท้องฟ้าอัลลอฮ์ยกมาได้อย่างไร วะอิลัลญิบาลิกัยฟะนุซิบัต ภูเขาว่ามันตอกลงไปได้อย่างไรด้านล่างอีกพี่น้องขุดขุด หลายเท่านะมันเป็นหินด้านล่างลงไปที่ดินอีกที่พื้นดินลงไปอีกนั่นน่ะก็เป็นเหมือนภูเขาลง นั่นคือ อัลลอฮ์ว่าปักมันลงไปได้อย่างไร วะอิลัลอัรฎิกัยฟะซุติฮัตแล้วก็ไม่ดูพื้นแผ่นดินหรือว่าอัลลอฮ์ให้มันราบเรียบอย่างไร ให้สะดวกสบายในการ อาศัยในการสัญจร นั่นคือพื้นแผ่นดิน และก็เช่นเดียวกันอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูให้เราดูการสร้างของพระองค์ อวลัม วะฟีอันฟุซิกุม และในตัวของพวกท่านทั้งหลายนั่นคือเป็นโองการ อัฟลา ยุบซิรูน พวก ในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ดูการสร้างของอัลลอฮ์ในตัวของเราเอง นะที่มีหลากหลายระบบระเบียบ มีหลาย นะหัวใจอย่างเช่นพี่น้องนะสูบฉีดเลือดมาล้างเลือด นะจากเลือดดำเลือดเสียมาเป็นเลือดดีกลับ นั่นหัวใจทำงานแล้วก็มันเต้น นะสูบฉีด มันก็สูบฉีดเลือดเข้าไปทั่วร่างกายให้เป็นพลัง นั่น ยิ่งใหญ่เหลือเกินพี่น้อง ความสามารถว่าความวิเศษที่เราได้สร้าง นะแล้วก็ระบบต่างๆแถมยังมีอารมณ์ นะแถมยังมีอารมณ์อีก อัลลอฮ์ให้มนุษย์นั้นมีอารมณ์ต่างๆมีอารมณ์โกรธ มีอารมณ์รัก นะมีอารมณ์เศร้า นี่ใครทำได้บ้างพี่น้อง ให้เกิดความรู้สึกต่างๆอารมณ์ต่างๆมีความรู้สึกหิว นี่ถ้ามนุษย์อัลลอฮ์ไม่ให้การหิวมาก็อยู่ไม่ได้อีก ตอนนี้ก็คนเขาไม่กินข้าวแล้วก็ผอมแห้งแล้วก็ตายไปแล้วก็ได้ แต่นี่คืออัลลอฮ์ให้รักษาซึ่งชีวิตให้ว่าเขามีความหิว ให้มีความกระหายอันนี้ อัลลอฮ์นี่คือเป็นถือว่าเป็นความสมดุลในร่างกาย นั่นคือความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สร้าง ที่ได้ให้สิ่งเหล่านั้น ให้ตาให้มองเห็น และก็ให้หูได้ได้ยิน นั่นคือความวิเศษ ที่อัลลอฮ์ทรงสร้างให้นี่คือมนุษย์คิดได้อย่างนั้นแหละพี่น้องแต่ถ้าไปคิดในสิ่งที่มองไม่เห็น เป็นมโนภาพเอาเองนั้นแน่นอน มโนภาพไม่ได้ เขาก็จะมโนภาพตามที่เขาได้เห็นสิ่งต่างๆเท่านั้นเอง จะไปคิด ไปมโนในสิ่งที่ไม่เห็นนั้นคงเป็นไปไม่ได้แล้วฉะนั้นว่าพวกเขาจะไปคิดเกี่ยวกับอัลลอฮ์ได้อย่างไร อันนี้คือโองการที่อัลลอฮ์ได้ให้ บรรดาโองการของพระองค์ในอัลกุรอานและก็ในซุนนะห์ที่ให้รู้จัก ให้พวกเรานั้นรู้จักอัลลอฮ์ และโองการต่างๆที่พระองค์ได้ทรงสร้าง ชั้นฟ้าทั้งหลายและก็แผ่นดิน และในเมื่อเรารู้ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้าแล้วเราก็ต้องเข้าหา ไม่ใช่ว่ารู้แล้วและไม่ปฏิบัติ การรู้แล้วและไม่ปฏิบัตินั้นพี่น้องไม่ช่วยเหลืออะไรเลยและก็ไม่มีผลประโยชน์ เหมือนกับอิบลิสนะ นะมันเองก็รู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้ดี นะถ้าเราจะพูดถึงถ้ารู้เรื่องรู้อย่างเดียวนั่นนะ อิบลิสก็รู้ดีแต่นั่นแหละมันไม่ปฏิบัติ ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็เลยกลายเป็น ผู้ที่ตกนรกตลอดกาล ฉะนั้นว่ารู้อย่างเดียวและไม่ปฏิบัตินั้นพี่น้อง ไม่มีประโยชน์ และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้พวกเราเข้าหาพระองค์ด้วยการทำอามาลอิบาดะห์ ยาอัยยูฮันนาสุอบุดูร็อบบะกุม โอ้มนุษย์ทั้งหลายจงเคารพภักดีต่อพระผู้อภิบาลของพวกเจ้า อะบุดูร็อบบะกุมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูสั่งให้เรา มนุษย์ทุกคน เคารพภักดีต่อพระองค์ วะบุดุลลอฮะวะลาตุชริกูบิฮิชัยอะเพราะท่านทั้งหลายจงกราบไหว้ต่ออัลลอฮ์ และอย่าได้ตั้งภาคีใดๆต่อพระองค์เป็นอันขาด อันนี้คือให้เราแสวงหาเข้าหาต่ออัลลอฮ์ในเมื่อรู้จักอัลลอฮ์แล้วรู้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์ก็คือผู้ที่ทรงให้เป็นให้ตาย ผู้ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งหลายผู้ผู้ที่ทรงให้คุณและก็ให้โทษ เพียงองค์เดียว พระองค์เท่านั้นที่ ให้ปัจจัยยังชีพอันนี้ แล้วเราจะไปยึดติดกับสิ่งอื่น อย่างไรกันอีกเล่า ก็คือให้เราเข้าหาอัลลอฮ์ ยึดติดต่อพระองค์ กลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอดุอาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียว และก็จากอามานอิบาดะห์ ที่เราได้บอกไปแล้วนะพี่น้องนั่นคือจากรุกลอัลอิสลาม นะรุกลอัลอีมาน แล้วก็หลักอัลอิห์ซาน กล่าวไหว้ต่ออัลลอฮ์เสมือนกับเราเห็นอัลลอฮ์ถ้าหากเราไม่เห็นอัลลอฮ์ก็จงรู้ไว้เถิดว่าพระองค์ทรงเห็นเราอยู่ตลอดอันนี้คือ สูงสุดระระระดับสูง ให้มีมุรอกบะตุลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์ทรงเห็นเราอยู่ตลอดทรงรู้ดีแล้วก็ยังให้บรรดามลาอิกะฮ์มาจดความดีและความชั่วอยู่ตลอด บางที่นั้นพี่น้องที่รักษาทั้งหลาย นะไม่มีอีมานตรงนี้นะแต่ไปกลัวกับมัคลูก ไปกลัวกับกฎหมายอย่างเดียว กลัวกับ กล้องวงจรปิด ก็เลยทำเพื่อสิ่งนั้น บางประเทศนั้นพอไฟดับพี่น้องนะออกข่าว ก็เลยได้โอกาสเลยพี่น้อง ฮะปล้นสะดมแย่งชิงทรัพย์กัน ทำลายข้าวของทำลายร้านค้า ไปขโมยสิ่งที่มีค่าต่างๆอันเนื่องมาจากไฟดับแล้วพี่น้องไม่มีใครเห็นแล้ว นั่นคือบ่งบอกถึง ความเสื่อมในหัวใจของคนเหล่านั้น การที่ไม่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ลองดูนั่นคือผลที่ออกมา แต่มุสลิมเนี่ยพี่น้องนะ เราเนี่ยทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะพระองค์นั้น ผู้ที่ทรงดูแลอยู่ตลอด ผู้ที่ทรงให้ คุณและก็ให้โทษ ผู้ที่ทรง กำหนดสิ่งต่างๆผู้ที่ทรงตอบแทนความดีและความชั่ว อัลลอฮ์เพียงองค์เดียวพี่น้อง ฉะนั้นว่าเรา นะมุสลิมก็จะไม่ไปยึดติดกับสิ่งอื่นใด นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะจะมีความหวัง จะมีความกลัว มีการตะวักกัลต่ออัลลอฮ์เพียงองค์เดียว วันนี้เราก็มาดู อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือ จากประเภทของอามานอิบาดะห์ ที่เกี่ยวกับหัวใจนั่นก็คือ นะที่เกี่ยวกับหัวใจนั่นก็คือ อัลคอชยะห์ และก็อัลรักบะห์ และก็อัลเราะฮบะห์ อันนี้คือ เป็นเป็นอามานอิบาดะห์ ที่อยู่ในหัวใจอัลรักบะห์ นะยะดอูนะนะรักบะวะเราะฮบะ อัลรักบะห์แปลว่าการ ต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใดจากผู้ที่เราขอ นะเราจากผู้ที่เรารักอันนี้คือรักบะห์ ต้องการ ได้สิ่งที่เป็นประโยชน์ ต้องการความช่วยเหลือต้องการสิ่งตอบแทน อันนั้นคือรักบะห์ภาษาอาหรับนั้นรักบะห์ใช้คำนี้ หวังที่จะไปพบกับพระองค์ อันนี้คือ อัลรักบะห์คือการขอ จากพระองค์ซึ่งความดีงาม ส่วนอัลรอญะนั่นคือความหวังนะการตอมะก็คือความหวังในหัวใจ ที่มันจะนำไปสู่อัลรักบะห์ที่นี่ก็คือการขอ การตอลับ อันนั้นดูพี่น้องว่าศัพท์ภาษาอาหรับนั้น แตกต่างกันเพียงนิดเดียวนั้นใช้คนละคำกัน อัลรอญะแปลว่าความหวัง ส่วนอัลรักบะห์เนี่ยหวังพร้อมกับการปฏิบัติด้วย การเข้าหาพระองค์ ด้วยกับการไปละหมาดด้วยกับการยกมือขอดุอาอันนี้คืออัลรักบะห์ นั่นคือผลที่มาจากอัลรอญะ หรือว่าผลที่มาจากความหวังนะ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้เรามีความหวังต่อพระองค์ และก็มีการขอดุอาจากพระองค์ดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่าวะอิลาร็อบบิกะ ฟัรฆบ และไปยังพระองค์เท่านั้นนั่นคือดุอาตเตาฮีด นะและไปยังพระผู้อภิบาลของเจ้า เจ้าจงมีความหวัง มีการขออันนี้ฟัรฆบนะรอกบะห์นั่นแหละพี่น้อง วะอิลาร็อบบิกะฟัรฆบ ไปยังพระองค์ไปยังพระผู้อภิบาลของเจ้าเจ้าจง มีความการขอ นะมีการรอกบะห์นั่นแหละมีการขอดุอา ส่วนอัลรอฮบะห์ อีกคำหนึ่งอีกนั่นคือเป็น นะที่ท่านยกตัวอย่างมา เป็นที่เป็นอามานอิบาดะห์คืออัลรอฮบะห์ก็คือการกลัว นะที่มัน พร้อมกับการ ทำสาเหตุ อัลรอฮบะห์นี่ก็คือ นะเหมือนกับว่าเรากลัวเนี่ยเราก็ไม่ใช่อยู่กับที่ แต่เราก็ต้องวิ่งหนีต้องทำสาเหตุ จากสิ่งที่เรากลัวนั่นน่ะ นั่นก็คือการกลัวพร้อมกับการปฏิบัติ นั่นคืออัลรอฮบะห์ นะ รอกบะวะรอฮบะห์นะอัลรอฮบะห์ตรงนั้น ส่วนอัลคอฟดังที่เราได้บอกไว้คือความกลัว นะการกลัวอย่างเดียวแต่อัลรอฮบะห์ตรงนี้กลัวแล้วพร้อมกับปฏิบัติ การแสวงหาทางที่ปลอดภัย อันนี้คือ อัลรอฮบะห์ ดังนั้นนะอัลรอกบะห์ ความ การหวังจากอัลลอฮ์หรือการขอดุอาจากอัลลอฮ์เนี่ย และการเข้าไปหาเข้าสู่อัลลอฮ์เนี่ยและก็อัลรอฮบะห์การกลัวนะพร้อมกับวิ่งหนีเข้าไปหาอัลลอฮ์นั้น นั่นก็คือ จำเป็นจะต้องมีการอดทนอีกอีกประการหนึ่งพี่น้องนะเราต้องอดทน ในการเข้าหาอัลลอฮ์ นะ และก็เช่นเดียวกันอีกนะอัลรอกบะห์นั่นน่ะ มันก็จะนำเราไปสู่การขอบคุณ นะมันจะ นำไปสู่การขอบคุณส่วนการกลัวนั่นน่ะที่เราจะทำความดีเพื่ออัลลอฮ์เข้าหาอัลลอฮ์นั่นคือ ต้องการความอดทน นะเราหวังจากอัลลอฮ์ได้รับความดีแล้วมันก็จะนำไปสู่การขอบคุณต่ออัลลอฮ์และเป็นบ่าวที่ รู้บุญคุณต่อพระองค์ ส่วนการฝ่าฝืนนะนี่พี่น้อง นะถ้าหากว่ามีการฝ่าฝืนมันก็จะอ่อนสองอย่างนี้ก็จะอ่อน ความหวังจากอัลลอฮ์หรือว่าความกลัวของอัลลอฮ์ก็ลด การเข้าหาต่ออัลลอฮ์มันก็ลด ฉะนั้นว่าสองอย่างนี้จะเพิ่มนั่นก็คือ อยู่ที่การเพิ่มอีมาน การทำอามาลอิบาดะห์แล้วก็อีมานที่เพิ่มพูนมันก็จะทำให้เราเพิ่ม อยากที่จะมีความหวังและความกลัวตรงนั้น อันนี้คือเตาฟิกที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะคนถ้าหากว่าอัลลอฮ์ให้เตาฟีกแล้วนั่นนะพี่น้องนะเขาก็จะพยายามทุ่มเทสุดความสามารถของเขา ในเรื่องของการรักบะห์วะเราะฮบะห์ การเข้าหาอัลลอฮ์ด้วยความกลัวและการเข้าหาอัลลอฮ์ด้วยกับความหวังหรือว่าการขอดุอา ส่วนอีกอันหนึ่งก็คืออัลคุชูอะห์นะอามานอิบาดะห์อีกพี่น้องอัลคุชูอะห์ วะกานูลานาคอชิอีน มีการคุชูอะห์อีกแปลว่าอะไรล่ะพี่น้องอัลคุชูอะห์นั่นก็คือการยอมจำนน นะหรือว่าการ มีการ นอบน้อมต่อความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ นะการนอบน้อมตัวเองต่อความยิ่งใหญ่ต่ออัลลอฮ์และมันนั้นเกิดขึ้นในหัวใจ นะมันนั้นจะเกิดขึ้นในหัวใจจะมีหัวใจนั้นจะมีความนอบน้อมต่ออัลลอฮ์ นั่นคือคุชูอะห์ ส่วนการนอบน้อมต่ออัลลอฮ์ในด้านร่างกายนั่นน่ะภาษาอาหรับเรียกว่าอัลคุดูอะห์ นั่นคือนอบน้อมต่ออัลลอฮ์ในด้านร่างกาย แสดงออกมาทางร่างกาย โดยกับการละหมาดการผินหน้าหาพระองค์ นะการขอดุอา นะการยำเกรงต่อพระองค์ที่เกิดในร่างกาย นะการสงบเสงี่ยมร่างกายอย่างนี้ อันเนื่องมาจากกลัวต่ออัลลอฮ์อันนั้นคือเขาเรียกว่าคุดูอะห์ ส่วนที่อยู่ในหัวใจนั่นน่ะคุชูอะห์ ก็คือการนอบน้อมต่ออัลลอฮ์ที่อยู่ในหัวใจ อันนี้คือถือเป็นอามานอิบาดะห์ การคุชูอะห์นั้นพี่น้องนะถือเป็นอามาน อิบาดะห์ ดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่า นะหลักฐานอัลรักบะห์วัรเราะฮบะห์และก็คุชูอะห์นั้นนะ พระองค์ได้ทรงตรัสว่าอินนะฮุมกานูยุซาริอูนฟิลค็อยรอต แท้ที่จริงแล้วนะปวงบ่าวของอัลลอฮ์นั่นนะพระองค์บอกว่าคุณลักษณะของพวกเขาก็คือ รีบเร่งแข่งขันกันในสิ่งที่เป็นความดีงาม นะรีบเร่งเก็บความดีงาม ยุซาริอูนฟิลค็อยรอต แข่งขันกันทำความดี นั่นพี่น้องที่รักษาทั้งหลายให้เรามี อามานแบบนี้พี่น้องแข่งขันกันทำความดี เพราะว่าความดีนั่นนะพี่น้องต้องแข่งขัน เห็นคนอื่นเขา ได้รับความดีงามและเราทำไมถึงไม่แข่งขันกับพวกเขาเหล่านั้น เห็นคนอื่นเขาแข่งขันกันเรียนหนังสือ เขาอาเลมเขามีรัศมีเขามีนูร อัลลอฮ์ยกระดับพวกเขาทำไมเราถึงไม่แข่งขันกับพวกเขาเหล่านั้นด้วย แข่งขันกันทำความดี แข่งขันกันทำอามาลอิบาดะห์ นี่พี่น้องว่า ถ้าเรามัว ขี้เกียจ นะเฉยเมย เราก็ขาดทุนตัวเราเองพี่น้องคนอื่นเขาก็ได้ดีไป ไม่มีในอิสลามไม่มี อยู่สบายและได้ดีนั่นน่ะ มันต้องแสวงหาต้องแข่งขันกัน อีมานก็ต้องแข่งขันกันความรู้ก็ต้องแข่งขันกันพี่น้องเก็บความรู้เพิ่มอีมานนั่นน่ะ ต้องทำสาเหตุ นั่นคือยูซาริอูนฟิลคอยรอตในความดีงามต่างๆในเรื่องของตออาต ในเรื่องของหนทางที่จะนำไปสู่การใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ วะยะดอูนะนารอกบันวะรหบา และพวกเขาก็ต่างขอจากพวกเรา หมายถึงขอจากอัลลอฮ์ นะขอจากเรา นะและพวกเขานะก็ขอจากเรา พร้อมกับรอกบันวะรหบา ความหวังและความกลัวที่ว่า นะมีความหวังต่ออัลลอฮ์ก็เลยพวกเขาวิ่งมาหา ขอดุอาจากอัลลอฮ์ได้ความหวังขอดุอาจากอัลลอฮ์ได้ความกลัว นะกลัวจาก บทลงโทษ นะเราก็เห็นพี่น้องว่านี่แหละ เห็นอยู่ตลอดนะ อัลลอฮ์ลงบาลาบางครั้ง นะส่งลมพายุมาพัดไปทั้งเมือง เสียหายกันทั้งเมือง ให้น้ำท่วม ทั้งเมืองเหมือนกันบางครั้ง นะเกิดแผ่นดินไหว นะเกิดไฟระเบิดภูเขาไฟระเบิดอะไรเนี่ย อัลลอฮ์นุคนเขาหนีตายกันเราเนี่ยอัลฮัมดุลิลลาห์ ที่บ้านเรายังปลอดภัยพี่น้องขอดุอาให้อัลลอฮ์ทรงให้ช่วยเหลือเราให้บ้านเมืองเราปลอดภัยอยู่ตลอด นั่นอันเนื่องมาจากกลัวในการ ลงโทษของอัลลอฮ์ ถ้าหากว่าฝ่าฝืนก็กลัวบทลงโทษของพระองค์ให้เรากลัว ต่อบทลงโทษของพระองค์พี่น้องถ้าเราฝ่าฝืนนั่นนะ อันนี้คือเป็นอิบาดะห์ที่อยู่ในหัวใจ รอกบันวะรอฮบะวะกานูลานาคอชิอีนและพวกเขาทั้งหลายนั้นก็ มีการ นอบน้อมนะมีการกลัวในหัวใจนั่นนะนอบน้อมหัวใจต่อพวกเรา นอบน้อมหัวใจต่อเรา อัลลอฮ์กล่าวในอัลกุรอานพี่น้องวะกานูลานา และพวกเขาต่อเรานั้นน่ะคือความหมายพี่น้อง และพวกเขาต่อเรานั้นน่ะ หมายถึงดูอัตเตาฮีด พวกเขามีความหวั่นเกรง ดูเมื่ออัตเตาฮีดมาก่อนเลยพี่น้อง ให้ดอมีรอัลลอฮ์มาก่อน วะกานูลานา คอชิอีน หมายความว่าพวกเขาน่ะมีการ นอบน้อมถ่อมตนในหัวใจนั่นน่ะต่อเราเพียงองค์เดียว แต่ถ้าความหมายบอกว่าวะกานูคอชิอีนะลานานั่นนะ มันศัพท์มันอ่อนพี่น้องเรียกว่าพวกเขานั้นมีการยำเกรง เคยมีการยำเกรงต่อเราด้วยเหมือนคล้ายๆอย่างนั้นนะ หรือพวกเขาอาจจะมียำเกรงต่อสิ่งอื่นด้วยก็ได้ วะกานูละวะกานูคอชีอีนลานานั่นนะแต่ถ้าว่าวะกานูลานา ดูเริ่มอัตเตาฮีดก่อนเลยพี่น้องและพวกเขาน่ะต่อเรานั้นน่ะ พวกเขามีความยำเกรง มีความหวั่นเกรง มีการนอบน้อมถ่อมตน กลัวต่ออัลเลาะห์ในหัวใจอย่างนี้คือ อัตเตาฮีด ฉะนั้นว่าสามประการนี้พี่น้องว่าสามอย่างนี้ อามานอิบาดะห์สามอย่างนี้นั่นน่ะ ต้องให้ต่ออัลเลาะห์เพียงองค์เดียว ใครก็แล้วแต่ที่ไปหวังจากสิ่งอื่นไปกลัวต่อสิ่งอื่นไปแสวงหาต่อสิ่งอื่นที่เป็นสิ่งเร้นลับ นะ ที่ไม่ที่สิ่งเหล่านั้นไม่สามารถให้คุณให้โทษได้นอกจากอัลลอฮ์นั่นนะ แล้วก็เช่นเดียวกันอีกไปคูชัวต่อสิ่งดังกล่าวนั่นน่ะ ไปคูชัวต่อคนตายอย่างเช่นพี่น้อง อัลลอฮ์นั่น ชิริกใหญ่เลยพี่น้องนะ การกลัวอะไรต่างๆเหล่านี้ถ้าไปกลัวอื่น มาเคียงคู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถือว่าเป็นชิริกใหญ่ อันนี้คือเป็นอามันอิบาดะห์ที่สำคัญพี่น้องเราต้องให้แก่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น และจะมีหลังจากนี้อัลอัลคอชียะห์นะ เราค่อยมาพูดกันในโอกาสต่อไปอินชาอัลลอฮ์ อัลคอชียะห์ก็เช่นเดียวกันเป็นอามันอิบาดะห์ อันยิ่งใหญ่ที่เราจะต้องให้ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ขอดุอาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ทรงเมตตาพวกเราทุกๆคน ให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ฮิดายะห์แก่พวกเราพี่น้องให้พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพิ่มความรู้ที่มีประโยชน์ให้แก่พวกเราเปิดความดีงามคุ้มครองจากสิ่งที่ชั่วร้ายทั้งหลาย นะให้เราอยู่ในหนทางของพระองค์ให้ ช่วยพวกเราให้มีการรำลึกถึงอัลลอฮ์ ขอบคุณต่อพระองค์และก็เป็นบ่าวที่ดีต่อพระองค์ และขอให้พระองค์ทรงประทานความสุขความสำเร็จนะความเมตตาความบารอกะห์ให้แก่พวกเราทั้งโลกนี้และโลกหน้า ก็สุดท้ายก็ขอเพียงเท่านี้วัลลอฮุอาลัมวะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม วัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์